ครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดมาคุยกับชาวราศีกุมกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างภายในช่วงของ เดือนมิถุนายนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงในเมื่อมีดวงดาวต่างๆได้มีการโคจรโยกย้าย ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของแต่ละราศีนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ สำหรับชาวราศีกุมนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลง ในช่วงของวันที่สิบห้า ที่มีดาวพระอาทิตย์นั้นโคจรโคจรเข้าสู่ในราศีเมถุนนี้นั้นชาวราศีกุมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินหรือว่าในเรื่องของดวงชะตา หรือว่าในเรื่องของการงานก็แล้วแต่ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง ในเมื่อดวงดาวพระอาทิตย์นั้นโคจรเข้าสู่ในราศีเมถุน ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีกุมนั้นเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน อันนี้ท่านทำงานอะไรบางครั้งบางคราวก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน งานบางสิ่งบางอย่างจะยังไม่ลงตัวบางทีท่านทำงานส่วนรวมก็อาจจะมีเรื่อง มีราวเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ในเรื่องของคำพูดคำจาหรือกิริยาอันนี้ให้ท่านระวังไว้ อาจจะส่อไปในทางที่ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานรวมกันนั้นอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของ ความเข้าใจหรือว่าความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกัน งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะมีการสะดุดหรือมีการติดขัดได้ งานบางสิ่งบางอย่างที่ท่านคิดว่าทำได้ง่ายแต่อาจจะต้องทำยากเพราะฉะนั้นในท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอย่างมากมาย งานบางสิ่งบางอย่างนั้นจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าท่านจะมีการเหน็ดเหนื่อยหรือว่ามีการเมื่อยล้าบางคนก็ท้อถอย อยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากจะย้ายงานก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าความคิดเห็นในแต่ละคนนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ในสิ่งที่ชาวราศีกุมนั้นต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการคบคนในช่วงนี้ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ท่านจะคบใคร ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายเขาอาจจะไม่ซื่อตรงกับเราบางทีบางครั้งบางคราวเราคิดว่าเขาจะพูดดี เขาจะทำดีกับเราแต่ในใจลึกๆเขาอาจจะมีการ ไม่ซื่อตรงกับเราก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจใคร จะเป็นการดีบางคนมาพูดจาหลอกลวงพูดจาโน่นมั่งนี่มั่งจะทำให้เรานั้นหลงอารมณ์หรือว่าหลงคารมของเขาอาจจะต้องเสียเงินเสียทองเป็นก้อนหรือว่าเป็นกอบเป็นกำก็เป็นไปได้ ในช่วงนี้ท่านระวังเขาไว้อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงิน <coughs> การเงินนั้นถ้าหากว่ามีใครมาขอหยิบขอยืมช่วงนี้ก็อย่าให้เขาจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราให้เขาไปนานๆไปเราไปทวงหรือว่าเราไปขอคืนอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นให้เราตัดไฟเสียแต่ต้นลมคือไม่ให้ใครมาขอหยิบขอยืมก็ไม่ให้จะเป็นการดีในช่วงนี้ ชาวราศีกุมนั้นในเรื่องของสิ่งดีๆก็มีอยู่ในช่วงของเดือนมิถุนายนในช่วงของกลางกลางเดือนไปหาปลายเดือน อันนี้ก็ถือว่าโชคลาภท่านจะดีโชคจะมีเข้ามาหาท่านเกี่ยวกับในเรื่องของ การงานอีกเช่นเดียวกันงานที่ท่านทำ ก็จะมีงานดีๆเป็นงานโดดเด่นทำแล้วท่านจะมีชื่อเสียง ทำแล้วท่านจะเป็นคนที่เรียกว่า มีคนรู้จักท่านอีกมากมายการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อไปนี้ชาวราศีกุมนั้นหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านชาวราศีกุมนั้น ต่อจากนี้ไปดวงของท่านจะดีขึ้นเรื่อยๆถือว่าในเรื่องของการงานก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้ทำกันในช่วงนี้เรียกว่าการงานดีการเงินก็ดี จะมีตามมาหาท่าน <coughs> ในช่วงนี้ การงานก็ถือว่าดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานจะไม่เดือดร้อนงานที่ท่านทำก็จะมีคนให้เกียรติและมีคนให้กำลังใจมีการสนับสนุนท่านอีกมากมายบางคนได้ใหญ่ได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโต ก็มีบางคนก็มีชื่อเสียงเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีกุมนั้นท่านจะมีเงินเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้ท่านทำอะไรไว้ก็จะมีความสำเร็จการลงทุนการค้าขาย จะเป็นการที่เรียกว่าดีกับตัวของท่านทั้งนั้น <coughs> ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการเงินการทองจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ <coughs> ต่อมาอีก <coughs> ระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกรกฎ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็จะมีความเปลี่ยนแปลงมาทางทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะมีบริวารมีลูกน้องถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมีเจ้านายให้กำลังใจและมีเจ้านายให้การสนับสนุนท่าน ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน หรือจะเป็นในเรื่องของการเงินการทองถ้าหากว่าท่าน เงินทองไม่พอใช้ก็สามารถหยิบยืมคนอื่นได้ก็จะมีให้เอ่อก็จะมีคนอื่นนั้นให้บริการท่านอยู่ในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านว่างงานตกงานในช่วงของเดือนมิถุนาปลายๆก็จะมีงานทำ จะมีคนมาชักชวนให้ท่านไปทำงานร่วมหุ้นร่วมส่วนหรือว่าไปเข้าหุ้นเข้าส่วนด้วยในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นชาวราศีกุมก็จะมีประสบการณ์ที่ดีๆเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนมิถุนายน <coughs> ชาวราศีกุมนั้น ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีโชคดีก็จะมีเข้ามาท่าน ในช่วงของปลายเดือนมิถุนาบางคนได้รับทรัพย์จับเงินก้อน บางคนร่ำรวยรวยแล้วท่านก็จะรวยอีกในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นก็เริ่มมาแรงทำอะไรก็มีความสำเร็จหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในช่วงของเดือนมิถุนา ในช่วงของปลายปลายเดือนนี้ถือว่าชาวราศีกุมนั้นท่านจะมีโชคมีลาภ อย่างมากมายในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยก็มีบ้าง ในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะเป็นโรคที่เรียกว่าโรคเก่าๆอาจจะกำเริบเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะมีการติดเชื้อมาจากที่อื่นอันนี้ท่านระวัง อาจจะมีการเกิดขึ้นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ถ้าหากว่าเราระวังก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ก็เกิดขึ้นจากหนักก็กลับกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นในท่าน ระวังกันเข้าไว้ <coughs> ในเรื่องของการทำมาหากินอีกเช่นเดียวกัน <coughs> ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ การทำมาหากินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภนั้นก็ จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกุม จะหยิบจับอะไรทำอะไรให้ท่านรีบลงมือทำได้เลย ในช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสทองเข้ามาหาท่าน การลงทุนอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไร ในช่วงของเดือนมิถุนาก็จะมีผลดีจะมีผลกำไรเกิดขึ้น งานที่ท่านทำจะเป็นงานที่ดีและจะได้งานต่อยอดขึ้นไปอีกมากมายถือว่าดวงของท่านจะอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าสดใสก็ว่าได้ในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำในช่วงของเดือนมิถุนาย่อมจะเกิดผลดีกับตัวของท่านบางคนนั้นก็มีโชคมีลาภ ไปหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมาในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่าน จะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆชาวราศีกุมนั้นถือว่าโชคลาภก็ดีในช่วงนี้ ในเรื่องของการ ครองเรือนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีความสุขกันอยู่เรื่อยๆบางคนก็มีบุตรเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านในเรื่องของความรักความใคร่ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีๆในช่วงนี้บางคนเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็จะเจอเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงในช่วงของเดือนมิถุนาในช่วงนี้ถือว่าสิ่งดีๆนั้นจะมีเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของอุบัติเหตุก็ให้ท่านระวังไว้บ้างอาจจะมีเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนอาจจะมีเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าไม่ทันคาดคิดหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆก็ขอให้ท่านระวังไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราระวังไว้อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ก็ไม่หนักเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้การฟังคลิปของเรานี้ก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตาม เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป ในช่วงของ วันต่อไปครับก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี